นี่ของ ฝีมือนะคะ งานฝีมือจากมุกดาหาร
จากมุกดาหารเนาะ
ค่ะ
เส้นเอ็นพิการอัมพฤกษ์อัมพาต
อันนี้สีชมพูค่ะมี3ช่อง
เอาเนี่ยค่ะ เอ็นพิการนี่คือคน
นี่ก็สวยสวย
อืมถ่าย
สองอันเท่าไหร่
โอ้สีนั่นบ่เออขอทายอยู่
ค่ะ อันนี้3ถ้วนไม่ได้
320แล้วกัน
นึกว่าเจ้าที่นี่อ๋อสีนั่นเนาะ
พี่ขาย 320เออเท่านั้นเท่ากันเลย
เออ โอเคอยู่
เดี๋ยวคนน้อยใจ เหมือนกันค่ะ
อันนี้ของ
<coughs> ซอยๆกัน
อ้าว ไม่มีค่ารถละอ้าว มีอันเล็กอีกนะอ๋อ แบงค์ย่อยก็ได้
น้อยก็มี
อันนี้รับน้ำหนักได้หลายวะคะ
เพราะว่า ตรงนี้เขาก็เกาะมาถึงตรงนี้ค่ะพี่เอาขึ้นมาแล้วก็จะอ้อมลงไปตรงนี้ ไม่ใช่ขนมไม่มีขนมให้กิน เอาหิ้วอะไรอ่ะ
เที่ยวของไปปิกนิกไง
อ๋อจ้าจ้า
มือไปปิกนิกหลายไปนะตัวนึงไปดูไปนะ
ถุงพลาสติกก็ได้มั้งเลยปิกนิก
อันนี้มันเล็กไปอันนี้ใส่นมลูกก็หมดแล้ว
บ้านเนี่ยไปเที่ยวดูเนาะ
เออ เออน้องอ้ำเอาแบบนี้ไหม
มีปิกนกปิกนิก
อันใหญ่ อันใหญ่เหรอคะ อันใหญ่ก็อันใหญ่อ่ะ320
โอ้โหเดือดสีอยู่วะ
รวยตายเลยนะคะ
อันนี้คิดเท่าใดคะ
108เมื่อกี้108
180
320 มันเหลืออยู่ 100
อันนี้ 300 ถ้วนก็ได้ เนาะ
320นะคะ
เอาถือเอาถือ
200ค่ะ
หนูเอาหมวกออกมาก่อนค่ะลูก
เท่าไหร่ 200
เอาหมวกออกมาใส่ค่ะ
นี่เท่าไหร่คะเนี่ย อ๋อ 8นะคะ
อะไร 99
คุม
ค่ะ
แต่เขาคุมมาแล้ว
ป้อน